เขาว่าเป็นคลื่นยักษ์ว่ะ
คลื่นมันสูงขนาดไหนวะ
ไปดูข่าวมาเมื่อเช้า เห็นว่าสูงเท่าตึกสี่ชั้นเลย
เฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยตึกสี่ชั้นเลยเหรอวะ เท่าตึกที่เราอยู่นะเว้ย
เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในประเทศไทย เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
มาได้ไงวะ
โดยแผ่นดินไหวครั้งนี้มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่หมู่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย
มึงไหมวะ
วัดระดับความรุนแรงได้ที่แปดริกเตอร์
คลื่นยักษ์กับมึงเนี่ยข่าวกำลังประกาศอยู่มึงมาฟังด้วยกัน
ก่อนจะเกิดคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่ซัดเข้าชายฝั่ง สร้างความเสียหายอีกหลายลูก ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่าร้อยคน และบาดเจ็บกว่า แปดร้อย คน โดยยังมีรายงานผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะจังหวัดทางฝั่งทะเลอันดามันและตามเกาะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ ระนอง ตรัง และ
เฮีย
เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรง
บ้านกู
ไอ้สัตว์มึงรีบโทรไปหาครอบครัวเร็ว
ที่สุด
เฮ้ย โดนเต็มๆเลยนี่
โทร มึงมึงมีเบอร์คนอื่นปะเบอร์แม่เบอร์น้องอะไรเงี้ยเบอร์ยายก็ได้เอามา
เดี๋ยวกูลอง
จำได้ปะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
เป็นไงวะ
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
แปดสองหกสอง
มากูลองบ้าง
แปดสองหกสอง
เฮ้ย
แป๊บนึง
พวกมึงโทรติดปะ เดี๋ยวกูโทรใหม่นะ
เดี๋ยวกูลอง
เธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ